ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอยู่นี่อยู่นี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 ่
แม่ค้าคะแล้วปูมันมีกี่ตัวคะ
เออแม่ค้าจำได้ว่ามันมีสิบเอ็ดตัวค่ะ
เฮ้ยนั่นเรามานับกันก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ้าวไปเลย
นี่หมายซองเย็น
วันนี้จะช่วยเหลือใครดีอ่ะ
ใช่จะช่วยเหลือใครดีอ่ะ
เฮ้ยมีใครช่วยเหลือบ้างเนี่ย
เอ๊ะเหมือนมีใคร ร้องขอความช่วยเหลือเลยทุกคนรีบไปช่วยเขากันเถอะ
ไปไป
ไป ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะฉันเป็นแม่ค้าขายปูปูจะหลุดหมดแล้วค่ะ
ได้เลยฉันจะต้องใช้ปานาสนีได้ปานาสนีกระบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟาด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปูฉันก็ตายหมดนะสิฉันต้องเอาปูไปขายนะ
อืมคิดออกแล้วนะเราต้องใช้อุปกรณ์ตัวอื่นที่จะคีบมันอะออกไปเข้าไปในนั้นได้อะไปกันเถอะ
จะหายังไงไหมอุปกรณ์อะไรล่ะ
เตรียมไว้แล้วน่ะ
ไหนอะ โอ้ ไปมันอยู่ไหนกันหมดเริ่มกันเลย
ลุย จับมันเลยลูกแม่
แม่ขอโทษแม่ขอโทษ
มีตัวนึงอยู่ตรงนู้น นี่มันอยู่ตรงนี้
โอ้โห
มันเอาไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ยเฮ้ย
มันเอาออกไม่ได้อ่ะ
เจ๊
ทำไมดีอ่ะ เอาออกไม่ได้อ่ะ
มานี่
มันเอาออกไม่ได้อ่ะ ช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วย
ใหญ่มากพี่บัว
โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นอยู่นี่อยู่นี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 ่เฮ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปเฮ้ย
โอเคลงไปทีเฮ้ยไม่ตรงนู้นด้วย
นี่มันนี่ ระวังตกนิ่งนิ่งนี่ ไปไป ไปแล้วตัวใหญ่มาก โอ้ย
มีไอ้ตัวน้อยหนีมาไอ้ตัวน้อยมาแอบ
เอา
เอา
เอาเฮ้ยแล้วปูหลุดมาได้ไงอะ
มามาเลยอีกแล้วค่ะ มานี่ไอ้เด็กดื้อไอ้ฟอไอ้แฟนไอ้
เฮ้ยช่วยด้วย
ไอ้ฟอมันออกไปแล้วมันออกไม่ได้อะเชล
ตรงนั้นมีหนึ่งตัวค่ะ
เฮ้ย
ไอเด็กดื้อออกมา
เดี๋ยวเอานี่ออกไงง่ายๆ
เอานี่ออกไง
ออกนี่ออก
เอาเฮ้ย
ตัวใหญ่มาก
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย สงสัยว่ามันมีอีกตัว
แม่ค้าคะแล้วปูมันมีกี่ตัวคะ
เออแม่ค้าจำได้ว่ามันมีสิบเอ็ดตัวค่ะ
สิบตัว
เฮ้ยนั่นเรามานับกันก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ้าวไปเลย
มันหายไปไหนอยู่ตัวนึง
เฮ้ยอยู่นู่นเหรอ
เฮ้ยอยู่นู่น
อยู่นู่น
ไหนอะไหนเจอแล้วโอ้นี่ไง
ไปไป
เดี๋ยวจะเฝ้าปูเองนะคะเพราะว่าเดี๋ยวปู อย่าเอาไปไหนนะเจ้าปู
เว้ย
โอ้ย หนัก
มาแล้ว
อ่ะเรียบร้อย
ครบแล้ว
โอ้ยโล่งไปทีฉันได้ปูกลับมาครบหมดแล้ว ฉันขอบคุณพวกเธอมากเลยนะที่มาช่วยจับปูอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ใช่ครับ
พวกเรายินดีช่วยอยู่แล้วค่ะพวกเราอ่ะเป็นแก๊งดาบพิฆาตอสูรค่ะพวกเราอ่ะพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคนอยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
หืมพวกหนูนี่ช่างน่ารักก็มีน้ำใจซะจริงๆงั้นฉันจะให้ปูพวกเธอเป็นคนละหนึ่งตัวเป็นการตอบแทนนะ
ไม่เป็นไรครับแม่ค้าเก็บไว้ขายเถอะค่ะ
เอาเถอะจ้ายังไงก็ให้ปูเป็นการตอบแทนละกัน
ก็ได้ค่ะ
ก็ได้ครับ
ขอบคุณนะคะครับ
โอเคงั้นก็เชิญหยิบไปเลยจ้ะคนละตัว
ครับขอบคุณครับ
เอาตัวนี้ละกันไม่เอา
ตัวนี้ละกันเอาไปให้แม่
นี่นี่ตัวนั้นเลยป้าว่าตัวนั้นแหละ
เอาตัวนี้ดีกว่า นี่เล็กสุดด้วยโอ้โหไป
เก๋
อุ้ยฉันไปดีกว่า ไปกันเถอะ
น้องเยมอนอุ้ย น้องเยมอนมานี่มานี่ มันขา มันขา วันนี้นะคะเราก็พาน้องเยมอนนะคะมาสำรวจ location ที่เราจะถ่ายช่อง Fun Family นะคะซึ่งเราจะทำอะไรนะลูก อืมเราจะทำซีรีส์ติดเกาะกันนะคะคุณพ่อก็มาด้วย เมื่อกี้คุณพ่อก็มาด้วยแล้วก็ แล้วก็นี่เป็นแบบ location รอบเกาะเลยเฮ้ยมีปูลมปูลมปูลม ปูลม นี่นี่ข้างหลัง
นี่
พ่อที่เท้าอ่ะมอนมานี่ปู
มา
ปู
นี่กลัว
กลัว
นี่นี่
ไปแอบหลังพ่อ
มาดูเร็วมาดูเร็วอ่าไอ จิ้มจิ้มเออมาเยี่ยมหมดแล้วเดี๋ยวพอตอนนี้
ไปพ่ออุ้มลูกไปดูเรือหน่อยดีกว่าเราก็เข้าผิดทางด้วยอ่ะ เข้าไปทางโรงแรมอันดันตาราเลยแล้วก็ถามพี่รปภเขาซึ่งเขาก็ดีนะคะเขาก็แนะนำมาว่า มาทางนี้ รู้สึกว่าหาดลายันเนี่ยมันจะมีหลายอ่าวมากเลยนะดูสิพ่อ
เออใช่ใช่
เออ มันเหมาะกับที่จะทำซีรีส์ติดเกาะอุ้ยมีนกอะไรนะนกขาวๆอ่ะเขาเรียกนกอะไรนะ
กระสาน
เออนู่นน่ะไกลๆอ่ะ
กระยาง
นกกระสานกกระยางบอกไม่ถูก
แน่ใจ
เออสงสัยจะต้องซื้อโดรนแล้วมั้ง
โอเคครับของขวัญวันเกิดพ่อเลย
<laughs> แล้วก็อาจจะต้องเช่าหาเช่าเรือแถวนี้เราเดินไปนู่นสักหน่อยดีกว่าคุณพ่อไปจริงๆเลยนะมันคว้างได้เลยนะ เออส่วนเรื่องเรือเรื่องอะไรเนี่ยเราแบบว่าเราเราหาเช่าเขาได้นะคะน่าจะมีคนที่ให้เช่าบ้างล่ะสวยนะตรงเนี้ยน้ำใสแจ๋วเลยอะ แบบใสมาก ตรงนู้นไหมที่เขาขายของกันอะเออเดี๋ยวขับรถวนไปดูอีกรอบหนึ่ง ไป น้ำละเรียบร้อย
เราชาวเกาะก็ต้องลงน้ำสิคะ
นั่งขอบเรือนะ
บ๊ายบายแม่กันบ๊ายบาย
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยตอนนี้นะคะเพิร์ดโผเลยนะคะเพิร์ดโผ
โอ้ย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 
ไม่ใช่มามี่เหรอ
มามี่มามี่
อืม
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูใส่ยี่ห้อนี้ครับ
มามี่โปโกะ
มามี่โปโก
ซึมง่ายไม่ถึมเปื้อนอะไรไม่รู้
คือคือของเขาใช้ดีจริงๆไม่ใช่ว่าเออจะขายของนะแต่ของเขาใช้ดีจริงๆก็เลยแบบ
เอ
ก็โชคดีอะเป็นโอกาสหนึ่งที่เขาสปอนเซอร์สินค้าด้วย
จริงอ่ะไม่เชื่อต้องซับน้ำทะเลได้
อ้าวจะถอดเลยไหมล่ะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น